นี่มันก็ดึกแล้วนะ ยังไม่เลิกงานอีกเหรอ ผมเห็นคุณทำโอทุกวันเลย ไหนผมขอดูหน่อยได้ไหม เผื่อจะพอช่วยได้บ้าง อ่ากำลังทำกราฟสรุปรายปีของบริษัทอยู่นี่เอง ไหนคุณทำถึงตรงไหนแล้ว มามามาเดี๋ยวผมช่วยทำ งานผมเหรอ อืม เสร็จไปนานแล้วฮะ แต่จะให้ผมกลับไปแล้วทิ้งคุณไว้ในบริษัทคนเดียวก็ยังไงอยู่ อ่ะมาช่วยๆกันทำจะได้เสร็จไวๆเสร็จสักที ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลย แต่สรุปของปีนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะ หัวหน้าก็ดันจัดงานมาให้คุณซะเยอะเลย แต่ไหนๆก็เสร็จไวแล้ว เราไปดื่มกันหน่อยไหม ถือว่าตอบแทนผมเรื่องงาน เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง หรือจะแค่ไปนั่งเป็นเพื่อนก็ได้ครับ ป่ะ อ่ะคุณถึงละ ร้านนี้ร้านโปรดผมเลย ผมมาจนเจ้าของร้านน่าจะจำผมได้ละ สองคนครับลุง คุณสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง แนะนำเหรอ ปกติคุณชอบดื่มแนวไหนอะ โห ยากเลย งั้นเริ่มจากไวน์ไหม ไวน์ที่นี่เขาใช้ไวน์นอก กลิ่นหรือรสก็ไม่เหมือนที่ไหนเลยฮะ ถ้าคุณได้ลองนะ อาจจะติดใจก็ได้นะครับ เอาไหม โอเค ลุงครับ เอาไวน์แก้วหนึ่งครับ เป็นไง ถูกใจไหม <laughs> ดีใจที่ชอบนะครับ ลุงเอาวิสกี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วคุณทำงานเป็นไงบ้าง หัวหน้าคุณโหดไหม โห แย่เลย ของผมก็โดนให้ทำงานหนักบ่อยๆนะ แต่คงไม่โดนหนักเท่าคุณ อ่าเพราะงั้นถ้ามีอะไรหรืออยากให้ผมช่วยอะไรก็บอกได้ตลอดเลยนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะช่วยนะครับ ลุงฮะ เอาไวน์เพิ่มอีกแก้วหนึ่งครับ ไม่เป็นไร ผมบอกแล้วไงว่าวันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง คุณดื่มได้ตามสบายเลย เออ พูดถึงคุณเห็นในข่าวบ้างไหม ที่ช่วงนี้มีประกาศตามหาคนหายอ่ะ จริงๆ จริงๆแล้วอ่ะ ผมเห็นคุณทำงานจนมืดเลย ไม่อยากให้คุณกลับคนเดียว ผมก็เลยเลือกที่จะอยู่งานต่อเป็นเพื่อนนะ แต่คุณก็ต้องระวังตัวเองให้มากๆนะ ผมก็ไม่อยากให้คนใกล้ตัวเป็นอะไรไป ครับ ไม่เป็นไรเลย ผมเต็มใจ เรื่องงานผมเหรอ อืม ช่วงนี้ก็กำลังดีนะ แต่มีปัญหานู่นนี่เข้ามาเลยฮะ เยอะเลย มา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เตือนแล้วเหรอฮะ ก็คุณดื่มไปเยอะเกิน จนเหมือนจะกลับไม่ไหว ผมก็เลยพามาบ้านผมก่อน หึ ก็ไม่มีอะไรแปลกนะ ผมก็แค่จับคุณมามัดแขนมัดขาเฉยๆ ว่าไงครับ คุณอยากให้ผมแกะให้จริงๆหรอ อืม ก็ได้นะ แต่คุณรู้ไหม ผมชอบดูคุณตอนถูกมัดแบบนี้มากกว่า มันดูน่าสนุกดี ที่จริงผมไม่ได้ตั้งใจจะพาคุณมาที่นี่หรอก แต่คุณหอมเกินไป คุณรู้ตัวบ้างไหม ว่ากลิ่นของคุณมันทำให้ผมแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณดูตกใจจัง กลัวเหรอ น่ารักดีนะ เวลาที่ดวงตาของคุณสั่นไหว มันยิ่งทำให้เลือดของคุณดูน่าสนใจมากขึ้นไปอีก อ๋อ ไม่ต้องห่วงหรอก ผมยังไม่คิดจะกัดคุณตอนนี้ ยังหรอก เพราะผมชอบเล่นกับเหยื่อของผมก่อนเสมอ มันน่าสนุกกว่า คุณไม่คิดแบบนั้นหรอ แต่เอาเหอะ ผมก็เป็นคนมีน้ำใจคนหนึ่ง ถ้าคุณอยากให้ผมแกะเชือก ก็ตอบคำถามผมมาก่อน ว่าคุณพร้อมจะเป็นของผมหรือยัง ว่าไงครับ ถ้าคุณปฏิเสธ <laughs> ผมก็มีวิธีเล่นสนุกๆกับคุณได้อีกหลายวิธีเลยล่ะ เพราะฉะนั้น เลือกให้ดีนะครับ